ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาอนาคตของซน ฮึง-มิน กัปตันทีมชาวเกาหลีใต้ ซึ่งสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซน ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมสเปอร์สตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และได้สร้างผลงานโดดเด่นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่สำคัญของสโมสร โดยทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประตู เป็นรองเพียงโมฮาเหม็ดซาลาห์และเจมี่วาร์ดี้ ในบรรดาผู้เล่นที่ยังค้าแข้งอยู่ ในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลู ซนได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีม หลังจากการอำลาของอูโกโยริส และแฮร์รี่เคน โดยเขาทำประตูไปแล้ว สาม ประตูจากการลงสนาม เก้า นัดในทุกรายการ ล่าสุด เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สื่อเทเลกราฟรายงานว่า สเปอร์สตัดสินใจใช้ออปชั่นขยายสัญญาของซนออกไปอีกหนึ่งปี และจะมีการแจ้งให้นักเตะทราบอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้